ที่ไร่ที่นาจ้ะ มาดูพืชพันธุ์การเกษตรนะคะ มาดูสวนมัน เขียวมากเลยจ้ะ สวยงามนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ปลูกแค่พอสร้างรายได้ได้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศท้องท้องไร่ท้องนาจริงๆค่ะ สดๆเลยค่ะตอนนี้ สายๆนะคะ แดดกำลังอ่อนพอดีค่ะ ลมโชยเย็นดีนะคะ ได้บรรยากาศท้องทุ่ง ได้มารับแสงนะคะ ได้รับวิตามิน มาดูสวนมันที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกต้นยางแซมไว้ด้วย ฝั่งนี้จะเป็นรอบๆก็ปลูกกล้วยไว้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ว่างๆ ก็จะลงมาไลฟ์มาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ยังไงไลฟ์นี้ขอลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนจ้า